สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนการเปิดการตั้งค่านะครับ แมป แก็บ แบบใหม่ เราจะเข้าไปที่โปรไฟล์นะครับเพื่อนๆแล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่า แล้วเข้าไปที่ระบบนำทางนะครับเนี่ยครับจะเห็นว่ามีระบบนำทาง แก็บ แบบใหม่นะครับ เราก็ติ๊กถูกไปเลยแต่ของเก่าจะเป็นแค่ Google Map นะ แต่ว่าตอนนี้มันมีระบบนำทางของ แก็บ มาแล้วก็จะบอกรายละเอียดเพิ่มขึ้น อันนี้เมื่อเปิดแล้วนะครับ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆ จะมีขีดสีฟ้าขึ้นมา บอกเราระยะทางห่างจากร้านค้านะครับ จุดที่หนึ่งก็จะเป็นร้านค้าแล้วก็จุดที่เราอยู่นะครับ ว่าห่างกันเท่าไหร่ก็จะสะดวกกว่า Google Map นะครับ เพราะว่า Google Map มันจะไม่ได้บอกระยะทางที่อยู่ห่างจากร้าน แล้วก็จะมีเส้นสีฟ้าๆอ่อนๆ ก็จะบอกระยะทางที่เราไปถึงบ้านลูกค้าด้วยนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆ มันก็จะบอกรายละเอียดชัดเจนเลย ติ๊กถูกตรงคำว่า Map ของ แก็บ นะครับผม ใช้ง่ายใช้สะดวกกว่าของเดิม ยังไงก็ลองไปตั้งค่าดูกันได้นะครับ